การเมืองนะครับก็คือเป็นตัวแทนของท่านนิพนธ์ ชื่นตานะครับท่านท่านเป็น นะครับที่ปรึกษานะครับ ประจำ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็สังกัดในความดูแลของกระทรวงมหาดไทยนะครับประจำกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ในคณะท่านบรรหารนะครับคุณเขตนะครับ ก็ ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านคณะที่ปรึกษานะครับแล้วก็ทีมงานนะครับที่ได้เดินทางมาจากส่วนกลางนะครับแล้วก็ได้ มาประชุม จังหวัดชุมพรเรานะครับก็เป็นทีมงานใหม่นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็ได้นัดกันมาประชุมจริงๆแล้ววันนั้นเราได้ประชุมไปครั้งหนึ่งแล้วตอนว่าเราจะร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้รู้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ อ่า พอดีก็ขึ้นกับสังกัดภาคใต้ฝั่งมหาดไทยนะครับแต่เนื่องจากระยะทางนะครับซึ่งเราก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะครับไปพัทลุงหรือสงขลานะครับ
ฟ้าทะลายโจรไปใส่พืชตัวนี้ห้าอย่างคือทำเป็นยาแก้โควิดตอนนี้หลวงพ่อวัดถ้ำคีรีวงศ์กำลังกำลังแจกจ่ายกับประชาชน ได้ทำแล้วท่านก็มีตัวยาตัวหนึ่งที่ว่าเป็นเป็นเป็นโรคท้องร่วง ท่านก็เอาน้ำมันปาล์มแดงตัวนี้ไปเคี่ยว แต่เราไม่สามารถที่จะเปิดตลาดตรงไหนได้สักแห่ง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องไปสองพวงเราช่วย
กล่าวถึงกิจกรรมวันนี้ครับที่เดินทางมาจังหวัดชุมพรครับ
ครับคือทางกระทรวงมหาดไทยเรา ได้ตั้งคณะที่ปรึกษาและคณะทำงานในพื้นที่ในแต่ละจังหวัดนะครับขึ้นทุกจังหวัดทีนี้เมื่อตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จำเป็นต้องออกมาเพื่อที่จะบอก กรอบทิศทางแนวทางในการที่จะทำงานให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้นะวันนี้ก็ มาจาก จังหวัดล่างๆแล้วนะเริ่มจากสุไหงโกลกไล่มานะจังหวัดชุมพรก็เป็นจังหวัดสุดท้ายของภาคใต้ที่เรามามาพบปะพี่น้องนะนอกเหนือจากได้พูดถึงวิธีการทำงานของ คณะแล้วเนี่ยเราก็ยังได้รับทราบสภาพปัญหาของพี่น้องที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยว่าเขามีปัญหาอะไรต้องการความช่วยเหลืออย่างไรบ้างซึ่ง เราก็บางอย่างเราก็ให้คำแนะนำไปได้บางอย่างก็อาจจะต้องเอากลับไปที่กระทรวงเพื่อให้ทางฝ่ายนโยบายเขาได้ ดูแลแก้ไขต่อไป
ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับ